สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ทางด้านเยฟกินี ปริโกซินหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์นั้นได้ออกมาเปิดปากครั้งแรกนับตั้งแต่พยายามก่อกบฏแล้วก็ได้ยกเลิกกันไปเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2566 นะครับตัวเขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาโค่นล้มรัฐบาลรัสเซียเพียงแค่อยากบีบให้เหล่าบรรดาผู้บัญชาการทหารรับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับกองกำลังของวากเนอร์ในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียสยบรอยร้าวขอบคุณทหารรับจ้างกลุ่มนี้ที่ยอมยุติปฏิบัติการพร้อมรับปากทำตามสัญญาที่ให้ไว้นั่นก็รวมถึงอนุญาตให้โยกย้ายไปยังเบลารุสเยฟกินี ปริโกซินหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ให้เงื่อนไขเนี่ยครับเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับชะตากรรมของตนเองในนั้นรวมถึงแหล่งพำนักหรือข้อตกลงที่เขาจะยอมระงับการยกทัพมุ่งหน้าสู่มอสโกส่วนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นก็ได้ปราศัยผ่านสถานีโทรทัศน์เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ในการเปิดปากต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนซึ่งคราวนั้นเขาได้ใช้คำพูดแข็งกร้าวว่าการก่อกบฏคุกคามการดำรงอยู่ของรัสเซียและพวกคนที่อยู่เบื้องหลังต้องถูกลงโทษอย่างไรก็ตามวันที่ 26 มิถุนายนนั้นปูตินกลับกล่าวขอบคุณบรรดาผู้บัญชาการทหารรับจ้างและกองทัพที่หลีกเลี่ยงเหตุนองเลือดพร้อมระบุจะทำตามคำสัญญาที่เปิดทางให้กองกำลังวากเนอร์โยกย้ายไปยังเบลารุสหากพวกเขาต้องการลงนามในสัญญากับกระทรวงกลาโหมรัสเซียหรือไม่ก็กลับสู่ครอบครัวปูตินไม่ได้พาดพิงเยฟกินี ปริโกซินเขายังได้พบปะกับบรรดาผู้บัญชาการหน่วยงานด้านความมั่นคงของรัสเซียในนั้นรวมถึงเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากการเปิดเผยของโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซีย หนึ่งในข้อเรียกร้องของเยฟกินี ปริโกซินคือขอให้ปลดเซอร์เกย์ ซอยกูเช่นเดียวกับนายพลระดับสูงของรัสเซียอย่างไรก็ตามปูตินนั้นไม่ได้พาดพิงใดๆเกี่ยวกับแผนเปลี่ยนแปลงบุคลากรในกระทรวงกลาโหมทั้งนี้ปูตินนั้นเปิดเผยด้วยว่าเขาจงใจปล่อยให้การก่อกบฏของนักรบวากเนอร์เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนลากยาวออกไปตราบใดที่มันยังสามารถหลีกเลี่ยงเหตุนองเลือดได้และชี้ว่าเหตุการณ์นี้ช่วยเสริมสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันของในประเทศ นับตั้งแต่ช่วงแรกเกิดสถานการณ์มาตรการต่างๆที่ใช้ตามคำบัญชาการของปูตินนั้นก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุนองเลือดเวลาเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเปิดทางให้ผู้ที่กระทำผิดนั้นตั้งสติได้และตระหนักว่าการกระทำของพวกเขาถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงจากสังคมและความเสี่ยงที่พวกเขาเกี่ยวข้องนั้นอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์อันน่าเศร้าและทำลายล้างสำหรับรัสเซียและประเทศของเรา ด้านเยฟกินี ปริโกซินนั้นเผยแพร่คลิปวิดีโอยาว 11 นาทีพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยบอกว่านักรบของเขาระงับปฏิบัติการยกทัพบุกกรุงมอสโกเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุนองเลือดเราทำมันเพื่อแสดงการประท้วงไม่ใช่เพื่อโค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เยฟกินี ปริโกซินกล่าวว่าเป้าหมายของเขาคือป้องกันไม่ให้นักรบวากเนอร์ถูกทำลายล้างและกดดันให้บรรดาผู้บัญชาการทหารรัสเซียซึ่งปฏิบัติการทางทหารอย่างลวกๆในยูเครนรับผิดชอบนอกจากนี้แล้วเยฟกินี ปริโกซินยังเผยด้วยว่านักรบของพวกเขาไม่ได้มีการสู้รบทางภาคพื้นใดๆในรัสเซียและเสียใจที่ยิงอากาศยานของรัสเซียตกเนื่องจากว่ามันเปิดฉากยิงใส่พวกเขาเขาไม่ได้พาดพิงโดยตรงถึงถิ่นพำนักของตนเองหรือให้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อตกลงที่หยุดความเคลื่อนไหวการก่อกบฏของเขาเยฟกินี ปริโกซินเผยว่าเขากำลังออกเดินทางไปยังเบลารุสภายใต้ข้อตกลงที่อเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสเป็นคนกลางและวันที่ 26 มิถุนายน 2566 เขาเปิดเผยว่าลูคาเชนโกเสนออนุญาตให้วากเนอร์ปฏิบัติการภายใต้กรอบกฎหมายหนึ่งแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมทั้งนี้ทำเนียบขาวบอกว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่าผู้นำกลุ่มวากเนอร์อยู่ในเบลารุสจริงหรือไม่ในเวลานี้ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ทำให้ตะวันตกนั้นเนี่ยครับยิ่งมีความสงสัยมากยิ่งขึ้นนะครับว่าตกลงแล้วปฏิบัติการระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านกลุ่มวากเนอร์นั้นเนี่ยเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันหรือไม่เพราะดูท่าทีแล้วผู้นำรัสเซียกับเยฟกินี ปริโกซินนั้นก็ยังคงที่จะมีการคืนดีหรือว่ายังมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นั่นเองครับ